กราบสวัสดีด้วยทุกคนนะครับ อยู่กัน เอ้ย อยู่ในรายการกับเกมเมลอนไฟเก้าแจก mod นะครับ วันนี้ผมจะมาแจกอะไรก็รอดูนะครับ <coughs> ช่วงนี้มันอาจจะ อะไรติดคอเยอะมันอาจจะเจ็บคอนิดหน่อยนะครับ <coughs> มาแล้วนะครับ วัดไหนว่าเมื่อกี้ยังจำได้อยู่เลย <coughs> พูดเยอะก็ไม่ดีนี่ อันนี้ทุกคนอย่าไปแปลกใจกันเลย เนี่ยอันนี้อย่าไปแปลกใจอันนี้ผมสร้างมาเองนะครับนี่เดี๋ยวผมเอามาดูทีละตัวเลยครับ <coughs> เออ อันนี้ก็เป็นดีมสองนะครับ นี่ ดีมสองก็ <laughs> มันดูแปลกๆมันดูแบบดีมใส่กางเกงใน อ่ะอันที่ ดีมดีมหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่มีทีมหนึ่ง แต่ว่ามันก็เท่เหมือนกัน อันนี้สองก็คือชื่อผมเอง ชื่อผมนะครับ ชื่อผมแต่ว่าไม่ใช่หน้าตาผม นี่เป็นอย่างนี้เลยครับแต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่แจกมดอันนี้ครับเดี๋ยวรอดูนะครับ ภาคที่แล้วเราแจกมดเอิ่มอะไรนะ อะไรนะมันจำไม่ได้เลย เอิ่มน่าจะเป็น เมลอนยักษ์ปะเออ แจกมดอะไรดีวะ อืม แจกมดนี้ครับ Stickman ตัวนี้ครับ Stickman ตัวนี้เลยมีสองเวอร์ชันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอไปดูชื่อนี่ก่อนนะครับว่ามันเป็นชื่ออะไร อ่ะประมาณนี้ครับมีชื่อชื่อ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เออตัวนี้ตรงนี้เออ Stickman mod นะครับ นี่ดูรูปภาพนะครับตรงนี้ นี่เป็นประมาณนี้ครับ มีทั้งหมดสองตัว วันนี้ผมไม่ได้แจก mod อันเดียวครับผมแจก mod หลายอันเลยก็คือครบหมดเลยของผมนะครับ อันที่ผมโหลดแรกเลยครับ มันก็คือ การจัดโมเดลก็คือมังกรฟ้ามันมันไม่ใช่มังมังกรนะ มันคือเจ้าตัวนี้ครับ ที่ ที่คนคนนั้นน่ะบอกอะคน ที่แบบ อะไรนะชื่ออะไรนะใน Five Nights at Freddy's อะเออ เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยเขาบอกว่าบอกบอกให้โหลด M O S A เนี่ย เนี่ยเป็นประมาณนี้ครับ เนี่ยตัวเลขที่ผมโหลดมาเลย <coughs> นี่ มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แต่ว่าผมยังไม่รู้วิธีแบบทำสักเตือนะครับ ตัวที่สองครับ ก็คือ Melon Playground ตัวละครดั้งเดิมเวอร์ชันเด็กนะครับ ก็คือ Melon Playground เวอร์ชันเด็กนะครับ นะ เดี๋ยวผมให้ดู ผมให้ให้ดู ดูทีละตัวนะครับ ใน อี พี สอง ผมจะมาแจกแจกเหมือนเดิมครับ ให้ครบทุกตัวนะครับ วันนี้ผมเวลาน้อยนะครับ เพราะว่าไม่มีเวลาทำเยอะ อ่านี่ตัวนี้ตัวนี้นี่ มีทุกตัวเลยนะที่มันแบบเป็นเนี่ย ตัวที่สามเลยนะครับทุกคน ก็คือ อะไรเนี่ย อ๋อ ออโตพุสนี่ <laughs> ออโตพุส มอสนะครับ ก็คือปลาหมึกยักษ์เนี่ยแหละ เนี่ยปลาหมึกยักษ์อะอยู่กับ ไอ้เจ้า M M O S A เนี่ย ตรงตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมมาแจก ตรงนี้ครับ ผมมาแจก อี พี สองครับ มันเท่สุดเลย <coughs> อ่ะ ตัวต่อไปตัวที่สี่ Siren Head นะครับ Siren Head Siren Head ก็อยู่ในเซฟเลยครับ นี่ Siren Head ก็คือตัวนี้เลยครับ ที่ผมลงไว้ที่แบบ level up นะครับ คือแบบมันเท่ครับ ตัวที่ห้านะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาครับ เมื่อกี้ไปเปิดพัดลมมาครับ ร้อน อ่ะ ตัวที่ห้าครับ Bendy and the อะไร ไม่รู้นะครับ ก็คือ Bendy นี่แหละ เนี่ย Bendy เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวพวกเนี้ยมีตุ๊กตาหรือหรือหรือเนี่ย เนี่ยมีตุ๊กตาทั้งอันเนี้ยเออ ตัวที่หกนะครับเฮ้ยรู้สึกเหนื่อย Roblox Dolls นะ ก็คือ mod mod Dolls นะ มันมีสองอันนะครับ เดี๋ยวผมแจกแจก อี พี หน้าครับ นี่ mod Doll Roblox Dolls ก็คืออันนี้นะครับ นี่หน้าตาเป็นนี้ ถ้าเป็นโล Roblox Dolls อันอันอื่นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ figure หน้าตาแบบนี้ครับ เนี่ย ผมโหลดมาจาก Play Mod นะครับ ถ้าในโซโซ Mod ไม่มีนะครับ ให้ให้ไปโหลดแบบ mod ในโซโซ Mod แต่ว่ามันไม่มีอันนี่ไง เออ ตัวที่เจ็ด Sonic Mod นะครับ อ่ะ ก็คืออยู่ในสิ่งมีชีวิตนี่แหละ แต่ว่ามันน่าจะอยู่ไหนนะ อ่านี่นี่มี Knuckles มี Sonic มี Tails แล้วจริงๆว่ามันมี Knuckles ตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมลบไปแล้วโอ๊ยเมื่อกี้เสียงอะไรอะไม่รู้เลย ตัวที่แปด ตัวที่แปดนะครับ ตัวที่แปด Rainbow Friends Mod นะครับ เอ็ม mod mod เอ็มก็คือไอ้นี่นะครับ นี่ อันนี้ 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 แล้วก็ อันนี้ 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 เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่นะครับ โอเคหมดแล้วครับ เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมามาติดตามตอน อี พี สองนะครับ บ๊ายบาย